สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับวันนี้ผมหนุ่ม168เทวกุลจะมาแนะนำและรีวิวสินค้าก็คือเครื่องสับย่อยกิ่งไม้เป็นเครื่องของ Husqvarna รุ่น 196 ก็คือเครื่องตัวนี้เป็นเครื่องยนต์เบนซินขนาด 6 แรงครึ่งนะครับ เป็นระบบ Overhead Camshaft นะ ก็อย่างที่เรารู้กันว่าสินค้าตัวนี้เป็นสินค้ามาตรฐานสูงของยุโรปก็คือสวีเดน เครื่องสับย่อยทำไมต้องสวีเดน เหตุผลว่าฟันเฟืองข้างในเนี่ยเป็นเหล็กกล้าอย่างดี ผมถึงได้ต้องหยิบเครื่องรุ่นนี้มาแนะนำให้ท่านลูกค้าผมได้เห็นประสิทธิภาพกันนี่ก็มีร่องรอยผมได้ทำการย่อยกิ่งไม้บ้างแล้ว ก็จะเป็นชุดล้อลากสะดวกเคลื่อนย้าย ช่องนี้จะเป็นช่องใส่กิ่งไม้เข้าไปแล้วจะมีพลาสติกกันกระเด็นมีใบมีดสับย่อยกิ่งไม้ล้อลากด้วยสายพานมาดูประสิทธิภาพกันว่าเครื่องตัวนี้จะมีพละกำลังขนาดไหนวิธีการสตาร์ทไม่ยากก็เหมือนเครื่องยนต์เบนซินทั่วไป เปิดโช้ค เปิดคันเร่งเปิดน้ำมันเปิดสวิตช์นี่นะครับแล้วก็ดึง นะครับพอดึงเสร็จเราก็ มาดูกิ่งไม้กัน ครับก็ ที่ท่านเห็นไปเมื่อสักครู่เป็นกิ่งไม้แห้งซึ่งจะมีความแข็งและความเหนียวมากนะก็เครื่องสับย่อย Husqvarna 196 รุ่นนี้เรียกว่า เอาอยู่ได้สบายมากแล้วก็โดยฟันเฟืองที่คุณภาพแข็งแรงมาตรฐานสูงผมกล้าพูดกับท่านลูกค้าผมได้ว่าเครื่องรุ่นนี้เหมาะสมกับ การเอามาย่อยกิ่งไม้ตามไร่ตามสวนใครที่สนใจเดี๋ยวผมจะทิ้งราคาไว้ที่หัวคลิปส่วนใครที่สนใจสินค้าก็สอบถามมาตามลิงก์ด้านล่างที่ผมได้ให้ไว้วันนี้ขอบคุณท่านผู้ชมท่านลูกค้าของผมทุกท่านมากครับวันนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ